สวัสดีค่ะ คนลัคนาราศีมีน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube Hora95 ดูดวงกับหมอแพณนะคะ สำหรับเดือนมกราคมเดือนแรกของปี 68 นะคะ คนลัคนาราศีมีน มีทั้งเกณฑ์ดีในเรื่องของการงานการเงินในเรื่องของการรับทรัพย์ทำกำไรนะคะ เรื่องของการงานก็จะมีผู้หลักผู้ใหญ่ช่วยเหลือเป็นอย่างดี โอกาสในเรื่องของการงาน โอกาสรับทรัพย์ทำกำไร โอกาสดีๆในเรื่องของการเงินเนี่ยก็จะมีเข้ามาอยู่เรื่อยๆตลอดทั้งเดือนนะคะ โอกาสในเรื่องของการที่จะมีคนมาแนะนำการงานดีๆให้ แนะนำโอกาสในเรื่องของการงานการเงิน รวมถึงในเรื่องของการทำงาน ในเรื่องของการติดต่อ ในเรื่องของการเจรจาต่อรองการค้าการขายต่างๆ ในช่วงเดือนมกราคมเนี่ยก็จะมีเกณฑ์ดีด้วยนะคะ จากการที่มีพระอาทิตย์กับดาวพุธโคจรอยู่ในภพกัมมะในช่วงครึ่งเดือนแรกนะคะ ส่วนครึ่งเดือนหลัง พระอาทิตย์ก็จะโคจรย้ายเข้าไปอยู่ในภพลาภะของคุณนะคะ ส่วนดาวพุธดาวของการค้าขาย ดาวของการเจรจาต่อรอง ก็จะย้ายตามพระอาทิตย์เข้าไปในวันที่ 19 มกราคมด้วยเหมือนกัน พระอาทิตย์เนี่ยเป็นดาวของยศศักดิ์ชื่อเสียงตำแหน่ง โคจรมาอยู่ในตำแหน่งของหน้าที่การงานในภพกัมมะในภพการงานของคุณในช่วงวันที่ 1-14 มกราคม ส่งผลดีเรื่องการงานมากนะคะ โดยเฉพาะการที่เขากุมอยู่กับดาวพุธ ดาวของการเจรจาสื่อสาร ดาวของการต่อรองการค้าขาย ดาวของการใช้สติปัญญาในเรื่องของหน้าที่การงานนะคะ ทำให้ในเรื่องของการงานเนี่ยจะมีเกณฑ์ดี มีเกณฑ์โดดเด่นตลอดทั้งเดือนนะคะ แต่ในช่วงครึ่งเดือนแรกจะมีเกณฑ์ดี มีเกณฑ์โดดเด่นกว่า เรื่องของการงานในช่วงครึ่งเดือนแรกเนี่ยจะมีภาษีดีกว่า แล้วก็มีความคล่องตัวมากกว่าด้วย จากการที่พระอาทิตย์โคจรอยู่ในเรือนของดาวพฤหัสซึ่งเป็นดาวคู่มิตรนะคะ แล้วก็ยังอยู่ในราศีธนูซึ่งเป็นราศีธาตุไฟ เหมือนกับตัวพระอาทิตย์เองด้วย ก็เป็นดาวธาตุไฟด้วยนะคะ ส่งผลให้เรื่องของความก้าวหน้าเนี่ยค่อนข้างจะดีมากทีเดียวในช่วงครึ่งเดือนแรก เรื่องของการงานต่างๆก็จะไฟแรงดีทีเดียวนะคะ ทำการงานอะไรออกไปก็มักจะมีผลสำเร็จมีผลตอบรับที่ดีนะคะ มักจะได้ในสิ่งที่หวังสิ่งที่ต้องการกลับมาในช่วงครึ่งเดือนแรกนะคะ ซึ่งดาวอีกดวงนะคะที่ส่งผลดีต่อหน้าที่การงานของคุณในช่วงเดือนมกราคม แน่นอนว่าเป็นดวงไหนไปไม่ได้เลยนอกจากดาวพฤหัส ดาวประจำตัวของคุณที่ตอนนี้โคจรนำอยู่หน้าลัคนาในภพสัสชะนะคะ ซึ่งภพสัสชะเนี่ยเป็นภพของสังคม เป็นภพของการติดต่อการงาน เป็นภพของการทำสัญญาทำข้อตกลง เป็นภพของการคุยงานต่างๆนะคะ การที่ดาวพฤหัสดาวประจำตัวของคุณโคจรอยู่ในภพสหัสชะเนี่ยก็จะส่งผลดีในเรื่องของหน้าที่การงานที่มักจะมีญาติมิตรมีเพื่อนพ้องเข้ามาคอยแวะเวียนแนะนำโอกาสดีๆในเรื่องของการงานการเงินให้นะคะทำให้ในเรื่องของการงานเนี่ยมันก็จะมีโอกาสดีๆในเรื่องของการเงินเข้ามาอยู่เรื่อยๆแล้วก็ในเรื่องของการงานก็จะทำให้สามารถหาคนมาช่วยงานได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นการที่จะหาลูกมือเข้ามาช่วยทำงานหรือจะหาผู้ใหญ่เข้ามาสนับสนุนในเรื่องของการงานก็จะส่งผลดีเช่นเดียวกันนะคะ ซึ่งในเรื่องของการงานนะคะเดือนมกราคมเนี่ยยังมีเกณฑ์ดีในเรื่องของการงานจากการติดต่อการงานที่เป็นงานต่างที่ต่างถิ่นติดต่อการงานกับคนต่างชาติต่างภาษานะคะ หรือเป็นการงานออนไลน์เป็นฟรีแลนซ์เป็นงานที่มันไม่ได้มีลักษณะเป็นทางการจนเกินไปเป็นงานเบื้องหลังก็ได้นะคะ งานประเภทนี้จะมีเกณฑ์ดีนะคะยังคงทำเงินทำกำไรยังคงมีงานเข้ามาให้คุณอยู่เรื่อยๆอย่างต่อเนื่องนะคะ ส่วนในช่วงครึ่งเดือนหลังนะคะเกณฑ์ของการรับทรัพย์ก็ดูดีด้วยเหมือนกันนะคะเพียงแต่ในช่วงครึ่งเดือนหลังนะมีเกณฑ์ที่จะต้องใช้ความระมัดระวังมากกว่าในช่วงครึ่งเดือนแรกนะคะเพราะว่าพระอาทิตย์จะโคจรเข้าไปให้โชคให้ลาภคุณในภพลาภะตั้งแต่วันที่14มกราคมนะคะ พระอาทิตย์เข้าไปส่องแสงอยู่ในภพลาภะก็จะมีโชคในเรื่องของตำแหน่งหน้าที่การงานมีโชคในเรื่องของการงานนะคะเวลาไปคุยงานเจรจาการงานติดต่อการงานอะไรก็มักจะมีผลสำเร็จที่ดีนะคะมีเกณฑ์โดดเด่นในเรื่องของการงานนะคะ แล้วดาวพุธเองเนี่ยเขาก็จะตามพระอาทิตย์เข้าไปอยู่ในภพลาภะตั้งแต่วันที่19มกราคมเป็นต้นไปด้วยเหมือนกันดังนั้นในเรื่องของการติดต่อเจรจาสื่อสาร ในเรื่องของการงานที่ต้องใช้วาทศิลป์ในเรื่องของการตกลงการทำสัญญาการทำธุรกรรมต่างๆ ก็จะมีเกณฑ์ดีมีเกณฑ์โดดเด่นด้วยเหมือนกันนะคะการงานที่มีการแข่งขันสูงในช่วงเดือนมกราคมเนี่ยก็จะมีเกณฑ์ดีมีเกณฑ์ที่จะสำเร็จได้เป็นอย่างดีด้วยนะคะเพียงแต่ในช่วงครึ่งเดือนหลังมีเกณฑ์ที่จะต้องใส่ใจมีเกณฑ์ที่จะต้องใช้ความระมัดระวังรอบคอบมากกว่าในช่วงครึ่งเดือนแรกนะคะเพราะว่าในช่วงครึ่งเดือนหลังเนี่ยพระอาทิตย์เขาจะโคจรมาเล็งกับดาวอังคารที่อยู่ในภพปุตตะของคุณ พระอาทิตย์กับดาวอังคารเนี่ยเขาเป็นดาวคู่ศัตรูกันนะคะ ในแง่ดีเนี่ยเขาเป็นคู่ปะทะเป็นคู่แม่ทัพเป็นคู่ที่ให้ผลดีในเรื่องของการต่อสู้บุกเบิกในเรื่องของหน้าที่การงานในเรื่องของการทำตามเป้าหมายในเรื่องของการเอาชนะปัญหาและอุปสรรคนะคะ ดาวอังคารเนี่ยอยู่ในภพปุตตะภพของการริเริ่มงานใหม่โครงการใหม่ เวลาที่คุณจะทำการงานอะไรใหม่ๆเนี่ยมันก็จะมีเกณฑ์ดีสามารถที่จะทำให้สำเร็จได้นะคะมีความมุ่งมั่นมีความตั้งใจที่จะทำให้สำเร็จได้แล้วก็รวมถึงโอกาสในเรื่องของการงานต่างๆในช่วงเดือนมกราคมก็จะดูดีด้วย เพียงแต่ดาวอังคารเนี่ยในช่วงเดือนมกราคมยังคงเดินถอยหลังอยู่นะคะดังนั้นในเรื่องของการงานในเรื่องของการตัดสินใจก็ต้องระวังให้มากๆเพราะว่าพระอาทิตย์กับดาวอังคารเวลาเขามาเล็งกันเนี่ยมันจะมีเรื่องของความใจร้อนเรื่องของอารมณ์ร้อนนะคะจะหัวร้อนง่ายแล้วก็จะทำให้เรื่องของการตัดสินใจเนี่ยอาจจะตัดสินใจเร็วเกินไปโดยที่ไม่ได้ดูสถานการณ์ให้มันรอบคอบรอบด้านซะก่อนอาจจะไม่ได้เช็คข้อมูลข่าวสารให้ถี่ถ้วนซะก่อนนะคะโดยเฉพาะในช่วงเดือนมกราคมอยากให้ใส่ใจเรื่องของการตัดสินใจให้มากอยากให้มีสติในทุกการตัดสินใจในทุกการกระทำเลยนะคะเพราะว่าในช่วงเดือนมกราคมดาวศุกร์เจ้าเรือนศาสตร์ช้าของคุณจะโคจรเข้าไปอยู่ในภพวินาศนะคะไปกุมอยู่กับดาวเสาร์ซึ่งเป็นดาวคู่ศัตรู แล้วเขาก็จะไปเบียดเบียนราหูที่ตอนนี้โคจรอยู่ในลัคนาของคุณ ซึ่งก็จะไปส่งผลให้ในเรื่องของเป้าหมายในเรื่องของความตั้งใจต่างๆในช่วงเดือนมกราคมเนี่ยมันอาจจะมีความคลุมเครืออาจจะมีความไขว้เขวไปจากที่คิดเอาไว้ตั้งแต่ตอนแรกได้นะคะจากการที่ดาวศุกร์เนี่ยเขาเข้าไปหลบอยู่หลังลัคนาไปรบกวนราหูที่อยู่ในลัคนาของคุณนะคะ แล้วก็การที่ดาวศุกร์กับดาวเสาร์เขาเป็นดาวคู่ศัตรูกันแล้วมาหลบอยู่ในภพวินาศด้วยเนี่ย ก็ต้องระวังในเรื่องของความคิดในเรื่องของการลงทุนแล้วก็ในเรื่องของการร่วมหุ้นต่างๆด้วยนะคะในเรื่องของการทำงานในเรื่องของการที่จะร่วมไม้ร่วมมืออะไรกับใครก็ต้องดูแลระมัดระวังกันให้ดีด้วยเพราะว่าดาวศุกร์เนี่ยเขาเป็นเจ้าเรือนสาสชาของคุณด้วยก็คือคนที่คุณต้องร่วมงานด้วยคนที่คุณจะต้องคุยงานติดต่อการงานด้วยนะคะ แล้วการที่ในช่วงเดือนมกราเนี่ยดาวศุกร์กับดาวเสาร์โคจรมาอยู่ในภพวินาศก็อยากให้ดูเรื่องของสัญญาดูเรื่องของคู่ค้าลูกค้าคู่สัญญาที่ทำงานด้วยกันมานานนะคะคนที่คุณติดต่อคนที่คุณดีลงานมาด้วยนานๆในช่วงเดือนมกราคมอาจจะมีปัญหาอะไรขึ้นมาระหว่างทางได้นะคะ อาจจะทำให้เรื่องของการงานเรื่องของการร่วมหุ้นลงทุนต่างๆที่เคยทำมาอย่างต่อเนื่องเป็นระยะเวลานานๆเนี่ยอาจจะเกิดอาการสะดุดขึ้นได้นะคะ ดังนั้นในเรื่องของการงานต่างๆในเรื่องของการลงทุนในเรื่องของรายจ่าย ในช่วงเดือนมกราคมเนี่ยก็อย่าเพิ่งวางใจอะไรใครให้มากอย่าเพิ่งไว้ใจใครมากจนเกินไปนะคะถึงแม้ว่าจะทำงานด้วยกันมาแล้วนานๆก็ตามมีโอกาสด้วยเหมือนกันว่าเรื่องของการงานต่างๆมันจะสะดุดเพราะว่าลูกค้าคู่ค้าคู่สัญญาที่ทำงานด้วยกันมานานๆเนี่ยเขาเกิดอาการสะดุดซึ่งก็จะมาทำให้เรื่องของการงานการเงินของคุณเนี่ยสะดุดตามไปด้วยนะคะ ดังนั้นในช่วงเดือนมกราคมเนี่ยก็อยากให้ดูสถานการณ์ให้รอบด้านนะคะ ใช้ความตื่นตัวให้มากๆนะคะ แล้วก็ในเรื่องของการลงทุนด้วยเหมือนกันนะคะในช่วงเดือนมกราคมยังไม่เหมาะกับการลงทุนก้อนใหญ่นะคะการที่ดาวศุกร์ซึ่งเป็นดาวที่มีความหมายถึงการเงินโคจรเข้าไปอยู่ในภพวินาศแล้วยังกุมกับดาวเสาร์ซึ่งเป็นดาวคู่ศัตรูด้วยดาวศุกร์กับดาวเสาร์ปกติเวลามาเจอกันเนี่ยมักจะมีเรื่องของการใช้เงินที่มันมากกว่าปกติเพิ่มเข้ามานะคะมักจะมีเรื่องของการหมุนเงินเข้ามา ดังนั้นในเรื่องของการงานการลงทุนในช่วงเดือนมกราคม ยังไม่ใช่ช่วงจังหวะเหมาะที่จะลงทุนก้อนใหญ่นะคะ ในเรื่องของการงานเนี่ยก็ทำแบบค่อยเป็นค่อยไปก่อนนะคะทำเป็นทีละสเต็ปทีละขั้นตอนไปก่อน ในเรื่องของการเงินการลงทุนนะคะก็ขอให้เน้นเรื่องของความคุ้มค่าให้มาก แล้วก่อนจะลงทุนอะไรก็ขอให้เช็คดูให้ดีๆก่อนเพราะว่าในช่วงเดือนมกราเนี่ย มันจะมีบางเรื่องที่ควบคุมไม่ได้มาทำให้เรื่องของการงานของคุณน่ะสะดุดหรือผิดจังหวะไปได้นะคะโดยเฉพาะเรื่องอะไรก็แล้วแต่ที่เกี่ยวข้องกับการเงินดังนั้นในช่วงเดือนมกราคมเนี่ยดูแลเรื่องของการเงินเรื่องของรายจ่ายให้ดีรักษาวินัยการเงินให้ดีๆให้แม่นๆเลยนะคะ แล้วก็ในเรื่องของการเงินนะคะในช่วงเดือนมกราคมเนี่ย ระวังจะเสียเงินเพราะเพศตรงข้ามไปบ้างนะคะหรือไม่งั้นก็เสียเงินเพราะคนที่คุณไว้ใจมากๆมีโอกาสที่จะเกิดขึ้นได้นะคะคนที่คุณสนิทชิดเชื้อด้วยลูกน้องลูกหลานบริวารคนที่คุณไว้ใจมากๆนะคะรวมถึงเรื่องของทีมงานเรื่องของคนที่คุณจ้างเขามาทำงานให้เนี่ยก็ต้องเช็คดู background เช็คดูเบื้องลึกเบื้องหลังให้ดีด้วยเพราะว่ามีเกณฑ์ที่จะไปเจอคนที่ท่าดีทีเหลวอยู่เหมือนกันนะคะ เบิกเงินเก่งแต่งานไม่ได้ตามมาตรฐานก็มีโอกาสจะไปเจอคนประเภทนี้ได้ด้วยเหมือนกันในช่วงเดือนมกราคมดังนั้นเวลาที่จะจ้างใครมาทำงานเวลาที่จะคุยงานอะไรกับใครเช็คดูให้ดีๆสักนิดหนึ่งนะคะ แล้วก็ในช่วงครึ่งเดือนหลัง อยากให้ระวังเรื่องของการสื่อสารกับเรื่องของการตัดสินใจให้มากๆด้วยนะคะ ช่วงที่ดาวอังคารเขาเล็งกับพระอาทิตย์ช่วงวันที่ 14 ถึง 25 มกราคมเนี่ยเป็นช่วงที่ต้องระวังเรื่องของการสื่อสารกับระวังเรื่องของ การตัดสินใจให้มากที่สุดเพราะว่าเป็นช่วงที่มีเกณฑ์ปะทะได้ง่ายที่สุดมีเกณฑ์ที่จะหัวร้อนได้ง่ายมากที่สุดนะคะแล้วก็การที่ดาวอังคารเขาอยู่ในภพปุตตะด้วยมันก็ทำให้คุณอาจจะมีปัญหากระทบกระทั่งกับเพื่อนร่วมงานกับลูกน้องบริวารได้ง่ายนะคะ รวมถึงเรื่องของผู้ใหญ่ด้วยนะคะอาจจะทำให้มีเรื่องเดือดเนื้อร้อนใจไปถึงผู้ใหญ่ด้วยก็ได้นะคะจะทำให้เรื่องของการงานต่างๆเนี่ยมันไม่ราบรื่นเท่าที่ควรได้ ดังนั้นในช่วงเดือนมกราคมเน้นเรื่องของการตัดสินใจเน้นเรื่องของคำพูดคำจาไว้ให้มากๆเลยนะคะ และการที่ตอนนี้คุณมีราหูจรทับลัคนาอยู่นะคะแล้วก็มีดาวศุกร์กับดาวเสาร์เข้าไปหนุนหลังอยู่ในภพวินาศเนี่ยในเรื่องของการตัดสินใจต่างๆก็ต้องระวังไว้ให้มากโดยเฉพาะราหูเนี่ยหมายถึงเรื่องของกิเลสนะคะพอเขาถูกดาวศุกร์มารบกวนมาเบียดเบียนอยู่เนี่ยมันก็จะทำให้เรื่องของการงานเรื่องของการตัดสินใจต่างๆอาจจะไม่ได้ชัดเจนอาจจะมีความคลุมเครือมันทำให้ตัดสินใจผิดพลาดได้ง่ายนะคะแล้วก็โดยเฉพาะในเรื่องที่เกี่ยวข้องกับเรื่องสีเทาๆเรื่องที่เกี่ยวข้องกับเรื่องที่มันไม่ถูกต้องตามทำนองคลองธรรมพวกนี้ต้องระวังให้มากๆด้วยนะคะ ราหูเนี่ยเขาเป็นดาวของกิเลสอยู่แล้วนะคะดังนั้นในช่วงเดือนมกราคมเนี่ยที่เขามีดาวศุกร์กับดาวเสาร์มาหนุนหลังอยู่เนี่ยก็ต้องระวังเรื่องของความโลภให้มากระวังเรื่องของการที่จะมีคนมาแนะนำให้ลงทุนผิดพลาดทำงานผิดพลาด ชักชวนไปลงทุนในการลงทุนที่มันให้ผลตอบแทนที่ดูแล้วเวอร์วังอลังการดูแล้วเหมือนวาดวิมานในอากาศดูดีเกินจริงมากจนเกินไปนะคะ ประเภทออกแนวแชร์ลูกโซ่แบบนั้นนะคะอันนี้ก็ต้องระวังกันให้มากๆด้วยมีโอกาสที่จะเกิดความผิดพลาดขึ้นมาได้นะคะแล้วก็ถ้าคุณไปทำอะไรที่มันหมิ่นเหม่ต่อกฎหมายหรือต่อศีลธรรม เรื่องมันก็จะวิ่งเข้ามาหาตัวได้อย่างไวด้วยเหมือนกันนะคะ ดังนั้นในช่วงเดือนมกราคมก็อยากให้เซฟตัวเองกันให้มากๆด้วยนะคะโอกาสดีๆในเรื่องของการงานเนี่ยจะมีเข้ามาเรื่อยๆตลอดทั้งเดือนแต่ก็อยากให้ดูแลเรื่องของการเงินการลงทุนกันให้ดีรอบคอบให้มากๆทั้งในแง่ของการงานทั้งในแง่ของการเงินแล้วก็การตัดสินใจด้วยนะคะ ในส่วนของโชคลาภนะคะช่วงเดือนมกราคมเนี่ยก็จะมีโชคจากผู้ใหญ่มีโชคในเรื่องของการงานเป็นหลักเลยนะคะเพราะว่าพระอาทิตย์ดาวของผู้ใหญ่ดาวของยศศักดิ์ชื่อเสียงตำแหน่งจะโคจรเข้าไปอยู่ในภพลาภะของคุณตั้งแต่วันที่14มกราคมเป็นต้นไปนะคะ เรื่องของการงานเรื่องของหน้าที่ต่างๆมันก็จะมีผลสำเร็จที่ดีตามที่ต้องการนะคะ ส่วนเลขนำโชคก็จะเป็นเลขที่เกี่ยวข้องกับญาติพี่น้องคนใกล้ชิดคนที่สนิทสนมกันมากๆนะคะอาจจะห่างหายกันไปสักพักใหญ่แล้วได้กลับมาพูดคุยได้กลับมาเจอกันเมื่อเร็วๆนี้นะคะเพียงแต่ในเรื่องของการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงเนี่ยเดือนมกราคมเกณฑ์ยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะก็อย่าเพิ่งทุ่มมากเกินไปนะคะเอาแค่พอดีพอดีนะคะเพราะว่าการที่มีดาวศุกร์กับดาวเสาร์อยู่ในภพวินาศแล้วมีราหูนำหน้าลัคนาเนี่ยมันจะเพลินง่ายนะคะแล้วก็มีเกณฑ์ที่จะได้ไม่คุ้มเสียค่อนข้างเยอะด้วยดังนั้นเรื่องของการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงเนี่ยก็เอาแบบพอดีพอดีนะคะ ส่วนในเรื่องของสุขภาพกับเรื่องที่ต้องระวังนะคะช่วงเดือนมกราคมเนี่ยก็อยากให้ระวังเรื่องของฟืนไฟไฟไหม้ไฟฟ้าลัดวงจรกันให้มากด้วยนะคะแล้วก็ระวังเรื่องของการขับรถขับราระวังเรื่องของการเดินทางนะคะจะไปไหนก็ใจเย็นๆกันสักนิดนึงเพราะว่าเป็นช่วงที่หัวร้อนง่ายอารมณ์เสียง่ายนะคะโดยเฉพาะวันที่14ถึง25มกราคมเนี่ยช่วงนั้นต้องระวังให้มากๆถ้ามีอุบัติเหตุขึ้นมาก็อาจจะกลายเป็นเรื่องใหญ่ได้นะคะ แล้วก็ ระวังเรื่องของการเมาแล้วขับแล้วก็ระวังเรื่องของการอดนอนแล้วขับด้วยนะคะ ส่วนในเรื่องของสุขภาพเนี่ยในช่วงเดือนมกราคมก็ขอให้พักผ่อนให้เพียงพอนะคะช่วงเดือนมกราคมมันจะมีเรื่องให้คิดมีเรื่องให้ทำค่อนข้างเยอะอาจจะมีเรื่องของความเครียดมีเรื่องของความกดดันได้ดังนั้นก็ดูแลสุขภาพกันให้ดีด้วยนะคะเน้นเรื่องของการพักผ่อนให้เพียงพอเพราะว่าช่วงเดือนมกราเนี่ยระวังเรื่องของโรคที่เกี่ยวข้องกับภูมิแพ้แพ้อากาศไข้หวัดโรคที่มากับลมมากับฝุ่นนะคะอยากให้ระวังโรคประเภทนี้ให้มากๆแล้วก็ระวังเรื่องของกล้ามเนื้อเรื่องของอาการปวดหัวปวดตาเป็นๆหายๆนะคะแล้วก็ระวังเรื่องของอาหารการกิน ระวังโรคภัยไข้เจ็บจากอาหารการกินระวังอาหารเป็นพิษกันไปบ้างก็จะดีนะคะ ส่วนในเรื่องของความรักนะคะช่วงเดือนมกราคมเรื่องของความรักค่อนข้างที่จะต้องใส่ใจต้องดูแลให้มากสักหน่อยนะคะการที่มีดาวศุกร์กับดาวเสาร์โคจรมาอยู่ในภพวินาศส่วนใหญ่แล้วนอกจากเรื่องของการเงินที่ต้องดูแลก็จะเป็นเรื่องของความสัมพันธ์กับคนที่ใกล้ชิดสนิทสนมกันมากๆเนี่ยแหละค่ะโดยเฉพาะในเรื่องของความรักเนี่ยยิ่งต้องดูแลให้มากเลยนะคะ เรื่องของความรักสำหรับคนลัคนาราศีมีนเนี่ยช่วงเดือนมกราอยากให้ดูแลให้มากเป็นพิเศษเลยนะคะสำหรับคนที่มีคู่แล้วนะคะส่วนคนโสดเนี่ยช่วงนี้เว้นวรรคไปก่อนจะดีกว่านะคะเพราะว่ามีโอกาสที่จะเจอคนหวังคบซ้อนมีโอกาสที่จะเจอคนที่มาหลอกลวงความรักหลอกลวงเงินทองได้ง่ายนะคะมีโอกาสที่จะเลือกผิดเลือกพลาดได้ค่อนข้างมากนะคะเรื่องของความรักเนี่ยอาจจะดีเฉพาะช่วงโปรโมชั่นแล้วก็เกณฑ์ของความรักในปี 2568 ช่วงครึ่งปีแรกเกณฑ์ของความรักไม่ค่อยดีเท่าที่ควรนะคะช่วงโปรโมชั่นก็ค่อนข้างที่จะจบเร็วด้วยเป็นช่วงที่เรื่องของความรักเนี่ยจะลุ่มๆดอนๆตลอดช่วงต้นปีดังนั้นถ้าเป็นคนโสดอยากจะให้ดูให้ลึกๆดูให้ยาวๆไปก่อนหรือไม่งั้นก็ไปเน้นเรื่องของการงานการเงินไปก่อนจะดีกว่านะคะ ส่วนคนไม่โสดในช่วงเดือนมกราคมดวงความรักจะลุ่มๆดอนๆสักหน่อยนะคะ ก็อยากให้ดูแลเรื่องของความสัมพันธ์ให้ดี เวลาที่ดาวศุกร์กับดาวเสาร์เข้ามากุมกันหรือมาเล็งกันแบบนี้นะคะมันจะมีความคาดหวังในเรื่องของความสัมพันธ์ในเรื่องของชีวิตคู่เป็นเรื่องของความคาดหวังฝ่ายเดียวนะคะดังนั้นถ้าคุณต้องการให้อีกฝ่ายเขาทำอะไรให้ต้องการให้คนที่บ้านเขาทำอะไรให้เนี่ยก็บอกกันไปตรงๆนะคะอะไรที่ไม่เข้าใจกันก็ลองปรึกษาปรับความเข้าใจกันอารมณ์อร่วยกันดูนะคะช่วงเดือนมกราเนี่ยระวังเรื่องของอารมณ์กับเรื่องของคำพูดคำจาไว้บ้างเพราะว่าเป็นช่วงที่มีเกณฑ์จะหัวร้อนง่ายมีเกณฑ์ที่จะกระทบกระทั่งกันได้ง่ายนะคะจากการที่ไม่ได้ในสิ่งที่ต้องการเนี่ยแหละค่ะคาดหวังอะไรไว้เราไม่ได้ในสิ่งที่ต้องการก็อาจจะทำให้เกิดอาการกระทบกระทั่งกันได้นะคะ แล้วก็ในช่วงเดือนมกราคมเนี่ยก็มีเกณฑ์ที่ถ้ามีเรื่องกันแล้วก็มีโอกาสที่จะกลายเป็นเรื่องใหญ่ได้เหมือนกันนะคะ ดังนั้นในเรื่องของความรักความสัมพันธ์เน้นเรื่องของครอบครัวเป็นหลักหรือเน้นเรื่องของลูกเป็นหลักก็ได้นะคะ แล้วก็ที่อยากให้ระวังให้มากอีกอย่างหนึ่งก็เรื่องของเพศตรงข้ามนะคะ หรือท่านใดที่มีโลก2ใบช่วงนี้ก็ต้องดูแลให้มากๆ เพราะว่ามีโอกาสที่จะมีปัญหาจากโลกใบที่2ได้มากเลยนะคะ มีโอกาสที่เรื่องมันจะแดง แล้วเดี๋ยวมันจะทำให้เรื่องในบ้าน ความสัมพันธ์ในครอบครัว มีเรื่องมีปัญหาขึ้นมาได้ แล้วก็จะทำให้มีเรื่องที่เกี่ยวข้องกับทรัพย์สินเงินทองเข้ามาได้ด้วยนะคะ แต่ถ้าท่านใดไม่ได้มีโลก2ใบ อันนี้ก็ต้องระวังเรื่องของเพศตรงข้ามที่เขาอาจจะเข้ามาติดพันเข้ามาวอลเวเองนะคะ หรืออาจจะแค่คุยกันธรรมดาแล้วคนที่บ้านเข้าใจผิดก็อาจจะทำให้มีเรื่องมีราวได้ อันนี้ก็ต้องดูแลต้องระวังกันบ้างนะคะ หรือคนที่บ้านเขาอาจจะไปคุยกับคนอื่น แล้วคุณเข้าใจผิดก็มีโอกาสเกิดแบบนั้นได้อยู่เหมือนกันนะคะ ดังนั้นในช่วงเดือนมกราคมเนี่ยดูสถานการณ์ให้ดีก่อนนะคะ ถ้ามีอะไรไม่เข้าใจตรงไหนก็คุยกันก่อนนะคะ เดือนมกราคมนี้ก็ขอทุกท่านมีความสุขสมหวังดังใจในทุกสิ่งนะคะ คิดสิ่งใดหวังสิ่งใดทำสิ่งใด ตั้งเป้าหมายอะไรไว้ ขอให้ประสบความสำเร็จสมดังความตั้งใจทุกประการนะคะ บุญรักษาค่ะ ตอนนี้แพนรับดูดวงส่วนตัวแล้วนะคะ ถ้าอยากเช็คดวงชะตาตามวันเวลาเกิดที่แม่นยำและเฉพาะเจาะจงของตัวคุณเอง สามารถแอดไลน์ ID ที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอตอนนี้มาได้เลยนะคะ @992UTKCY หรือจะสแกน QR Code ตามที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอมาเลยก็ได้นะคะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขสมหวังดังใจในทุกสิ่งนะคะ คิดสิ่งใดหวังสิ่งใดประสงค์สิ่งใด ขอให้สำเร็จสมดังใจหมายทุกประการนะคะ และขอให้มีแต่ความสุขกายสุขใจ ปลอดโรคปลอดภัยในทุกที่ทุกสถานทุกการทุกเมื่อ ก่อนจากกันไปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้แพนด้วยนะคะ ท่านใดที่กดแล้วก็ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ท่านใดที่กำลังจะกดก็ขอบคุณด้วยเช่นกันนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า บุญรักษาค่ะ